ประเด็นน่าสนใจค่าหัวหนวดดำนั้นอาจจะพุ่งทะยานนะครับสูงกว่าลูฟี่ที่ สามพัน ล้านเบรีก็เป็นไปได้ด้วยความที่ว่านะครับเป็นบอสใหญ่สุดๆเลยของลูฟี่ที่จะเจอในอนาคตสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยถ้าจะให้พูดถึงตัวละครอย่างหนวดดำนะครับนอกจากการยิ้มหวานของเขานะครับที่มีรอยยิ้มที่ค่อนข้างกระชากใจนะครับแฟนคลับวันพีชสุดๆเลยเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ทุกคนนั้นต่างยอมรับว่าหนวดดำนั้นเนี่ยก็คือเป็นศัตรูคนสำคัญเลยนะครับของลูฟี่ในอนาคตเพราะด้วยความที่ว่าปูบทบาทนะครับมาสว่านเจี๊ยบเลยนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมีความลับมากมายเลยนะครับรู้ความลับต่างๆของโลกใบนี้อีกทั้งยังครอบครองพลังผลปีศาจสองผลนะครับแล้วก็วางเป้าหมายชัดเจนว่าอยากจะเป็นราชาโจรสลัดนะครับอยากจะคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชมันก็เลยเป็นศัตรูคนสำคัญของลูฟี่นะครับแต่ล่าสุดเลยเนี่ยลูฟี่ของเรานั้นก็ใช้ย่อยนะเพราะว่าพี่แกนั้นไปสร้างวีรกรรมวีรเวรนะครับในการจัดการกลุ่มโจรสลัดร้อยศูนย์ไคโดและจัดการบิ๊กมัมนะครับก็ร่วมร่วมมือกันนี่แหละก็เลยทำให้นะครับได้ก้าวมาเป็นสี่จักรพรรดิในเรื่องวันพีชและก็มีค่าหัวพุ่งทะยานมาจาก หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเบรีมาเป็น สามพัน ล้านเบรีนะครับซึ่งถือว่าสูงมากๆเลยนะแล้วก็แซงหนวดดำไปนะครับโดยค่าหัวของหนวดดำนั้นก็จะอยู่ที่ สองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านกับอีก หกแสน เบรีแต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับมันมีโอกาสสูงมากๆเลยที่หนวดดำนั้นจะมีค่าหัวนะครับที่พุ่งไปสูงกว่าลูฟี่หลังจากที่มีการอัปเดตค่าหัวใหม่ล่าสุดนะครับเพราะล่าสุดเนี่ยมันไม่ได้อัปเดตค่าหัวใหม่ทั้งหมดนะอัปเดตแค่กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางเท่านั้นนะครับวันนี้ก็เลยจะมาพูดวิเคราะห์เกี่ยวกับประเด็นนี้กันแต่ก่อนอื่นเลยนะครับขอแวะนิดนึงนะอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณนะครับก็ถ้าหากไม่กดมันจะไม่แจ้งเตือนคุณเลยเวลาผมลงคลิปใหม่ๆด่วนๆอะไรแบบนี้ก็แน่นอนนะครับหลายคนคงรู้ด้วยแหละดูช่องผมนะครับหรือตามข่าวสารเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าลูฟี่นั้นก็เป็นสี่จักรพรรดิคนใหม่และพี่แกนั้นนะครับก็ได้มีค่าหัว สามพัน ล้านเบรีซึ่งถือว่าสูงมากๆเลยนะครับเทียบกับหนวดดำก่อนหน้านี้ที่ผมพูดไปหนวดดำได้เป็นจักรพรรดิแล้วยังอยู่ที่ สองพันสองร้อย กว่าล้านเบรีเลยนะครับซึ่งมันก็เหมาะสมเนาะกับลูฟี่นะครับกับการที่ร่วมมือนะครับกับเพื่อนๆอีกสองคนนะครับคิดกับลอในการโค่นล้มนะครับกลุ่มจักรพรรดิไปได้ทั้งสองกลุ่มด้วยกันแต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ผมว่ามันก็จะเป็นเรื่องตลกไปหน่อยนะหากหนวดดำนั้นนะครับค่าหัวเนี่ยยังคงที่ไว้ที่เดิมจากที่นะครับมีการอัปเดตค่าหัวของคนใหม่แล้วซึ่งโอเคละนะครับหลายคนจะบอกว่าเฮ้ยก็ลูฟี่เนี่ยความบิ๊กมัมกับไคโดไปได้เลยนะค่าหัวเนี่ยมันก็ควรจะแซงหนวดดำได้แล้วแต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับเป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับนะครับว่า potential นะครับหรือตำแหน่งและการจุดที่ทางด้านอาจารย์โอดาวางไว้นะครับให้กับตัวหนวดดำเลยก็คือหนวดดำนั้นจะต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งมีความลึกลับสูงนะครับเป็นโจรสลัดที่ขี้โกงฉลาดแกมโกงมากๆเป็นโจรสลัดนะครับที่เป็นบอสใหญ่ของเรื่องนะครับเอาง่ายๆเป็นศัตรูโนหนึ่งของลูฟี่เลยล่ะในอนาคตหากจะมีใครสักคนนั้นนะครับในการแย่งชิงสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีชจึงทำให้มันจะเป็นเรื่องตลกมากๆเลยที่ค่าหัวของลูฟี่นั้นเนี่ยจะมากไปกว่าหนวดดำนะครับและนะครับจริงๆแล้วเนี่ยก่อนนะครับจะเข้าภาควาโนะมันก็มีการเกริ่นมาหน่อยๆแล้วนะครับว่าหนวดดำนั้นกำลังเคลื่อนไหวบางสิ่งบางอย่างอยู่ซึ่งไอ้บางสิ่งบางอย่างนี้นะครับก็ยังไม่รู้นะว่าพี่แกนั้นเคลื่อนไหวอะไร จึงทำให้มันก็เลยมีโอกาสที่สูงมากๆเลยนะครับว่าการเคลื่อนไหวของหนวดดำที่มีการเกริ่นมานี้เนี่ยจะเป็นการเคลื่อนไหวนะครับที่จะทำให้ค่าหัวของหนวดดำนั้นนะครับพุ่งทะยานไปมากกว่าลูฟี่คือขี้หมูขี้หมาอาจจะ สามพันสองร้อย ล้านขึ้นมา หนึ่งพัน ล้านอะไรอย่างนี้หรือนะครับ สามพันห้าร้อย ล้านประมาณแบบนี้ ซึ่งถือว่านะครับเหมาะสมไหมอ่ะโดยส่วนตัวนะมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นเพราะไม่อย่างนั้นนะครับมันจะทำให้เนื้อเรื่องมันจะหมดความเข้มข้นไปเยอะเลยนะครับเพราะตอนแรกเราจะวางตัวลูฟี่ไปว่าเอ้ยลูฟี่เนี่ยจะค่อยๆเก่งค่อยๆพัฒนาไปจะได้ไปเจอกับบอสตัวนู้นตัวนี้นะครับแต่หากลูฟี่นั้นมาถึงเก่งเลยอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบว่าไอ้บอสที่เราวางไว้ว่าจะเป็นบอสตัวถัดไปนั้นดันนะครับมีค่าหัวน้อยกว่านะครับความอันตรายน้อยกว่าเนี่ยมันจะทำให้กล่อยลงไปจึงทำให้สิ่งนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญเลยนะการที่อาจารย์โอดานั้นได้ทำการเกริ่นไว้ก่อนหน้าว่าหนวดดำนั้นกำลังเคลื่อนไหวบางสิ่งบางอย่างอยู่มันจะเป็นการเคลื่อนไหวที่ทำให้หนวดดำนั้นจะต้องมีค่าหัวพุ่งทะยานแน่นอนนะครับจากวีรกรรมของเขาที่ไม่ธรรมดาโอเคแล้วอย่างนั้นน่ะวีรกรรมของหนวดดำนั้นคืออะไรนะครับจริงๆแล้วมันยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะแต่หากให้วิเคราะห์นั้นเนี่ยมันก็ยังพอสามารถวิเคราะห์ได้อ่ะอย่างแรกเลยนะครับวีรกรรมของหนวดดำนั้นมันต้องไม่ธรรมดาหากเขานั้นจะอัพค่าหัวไปนะครับให้มันมากกว่าลูฟี่นะครับระดับ สามพันสองร้อย สามพันห้าร้อย หรือนะครับระดับ สี่พัน ล้านอย่างแรกเลยนะครับตัดไปได้เลยนะครับว่าหนวดดำนั้นจัดการกลุ่มโจรสลัดผมแดงนะเพราะว่าข่าวล่าสุดกลุ่มผมแดงนั้นก็ยังอยู่ในตำแหน่งสี่จักรพรรดิอยู่จึงทำให้นะครับตัดไปได้เลยแปลว่ากลุ่มหนวดดำกับกลุ่มผมแดงนั้นทั้งสองกลุ่มไม่ได้เจอกันแน่นอนนะครับก็คือทั้งสองกลุ่มนี้เนี่ยตอนแรกเราก็คิดว่าเออเดี๋ยวทางด้านของแชงนั้นจะไปตัดกำลังหนวดดำหรือเปล่าสรุปแล้วเนี่ยน่าจะไม่ใช่แบบนั้นนะครับเพราะหากมีแบบว่าเรื่องแบบนั้นจริงๆก็คงจะเกิดข่าวใหญ่โตแน่นอนและอย่างนี้นะครับก็ต้องมาคิดอีกแหละครับว่าแล้วอะไรกันล่ะที่จะเป็นสเกลที่มันใหญ่มากๆนะครับจนทำให้หนวดดำนั้นค่าหัวพุ่งไปอีกซึ่งแน่นอนนะครับถ้าจะเป็นสเกลใหญ่จริงๆนะครับที่มันกู่ก้องไปทั่วโลกเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นหากกลุ่มหนวดดำนั้นไปสร้างวีรกรรมนะครับที่แมรีจัวนะครับดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะครับที่มีเผ่ามังกรฟ้าอยู่ซึ่งถามว่าโอกาสมีไหมโดยส่วนตัวก็คิดว่าโอกาสมันก็เป็นไปได้นะเพราะหากหนวดดำไปที่นั่นจริงๆนะครับยังไงในข่าวใหญ่แน่ๆและค่าหัวของหนวดดำนั้นก็ต้องพุ่งทะยานแน่นอนนะครับในการบุกเข้าไปถึงถิ่นนะครับของฝั่งรัฐบาลโลกขนาดนั้นนะครับแต่สิ่งหนึ่งเลยหนวดดำนั้นก็ไม่ใช่คนโง่ขนาดนั้นนะครับที่แบบว่าเออฉันอยากจะบุกเข้าไปเพื่อสร้างชื่อเสียงอย่างเดียวนะครับเพราะจริงๆแล้วหนวดดำนั้นเนี่ยจะทำอะไรนะครับต้องมีการวางแผนก่อนและก็คุ้มค่านะครับในการไปซึ่งถามว่านะครับการบุกไปที่แมริจัวนั้นอะไรที่มันคุ้มค่ากับเขามากที่สุดเลยนะครับอันนี้โดยส่วนตัวคิดว่าที่มันคุ้มค่ากับเขามากที่สุดเลยคือการที่นะครับไปเอาอาวุธโบราณอีกหนึ่งสิ่งนะครับก็คืออาวุธโพไซดอนหรือที่พวกเราทราบกันดีนะครับก็คือเจ้าหญิงชิราโฮชินี่แหละที่เป็นหนึ่งอาวุธโบราณนะครับอย่างโพไซดอนซึ่งแน่นอนนะครับหากกลุ่มโจรสลัดไหนหรือใครก็แล้วแต่ได้ครอบครองนะครับหนึ่งในสามอาวุธโบราณนะครับก็จะทรงพลังสุดๆเลยนะครับและหากหนวดดำนะครับที่ฉลาดแสนรู้สุดๆเลยนะครับขอมือก็ยกมือได้นะก็คือพี่แกฉลาดใช่ไหมพี่แกนั้นก็น่าจะรู้นะครับว่าเจ้าหญิงชิราโฮชินั้นนะครับก็คือเป็นหนึ่งในอาวุธโบราณโพไซดอนจึงทำให้นะครับหากจะบุกเข้ามาเพื่อชิงตัวเจ้าหญิงชิราโฮชิผมว่านะครับมันก็คุ้มค่านะในการจะไปนะครับในการบุกเข้าไปนะครับในถิ่นของฝั่งรัฐบาลโลก หรือนะครับอาจสมมติถ้าหนวดดำเนี่ยไม่ได้บุกไปที่แมริจัวแต่หากหนวดดำนั้นได้ครอบครองนะครับหนึ่งในสามอาวุธโบราณอย่างอื่นล่ะอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้เปิดเผยในเรื่องวันพีซนะครับก็คืออาวุธโบราณนะครับอย่างยูเรนัสซึ่งยูเรนัสเนี่ยมันมีการบอกแค่ว่านะครับจะมีความเกี่ยวข้องกับท้องฟ้าเท่านั้นนะครับยังไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรที่ชัดเจนนะครับจึงทำให้มันก็เลยมีโอกาสสูงเหมือนกันนะครับว่านะครับหนวดดำนั้นอาจจะครอบครองอาวุธอย่างยูเรนัสหรือเปล่ารัฐบาลโลกรู้ก็เลยตั้งค่าหัวของหนวดดำนะครับที่มันสูงปี๊ดขึ้นมานะครับเพราะอะไรเพราะอย่างแรกเลยนะครับอาวุธโบราณเนี่ยที่ผมบอกไปมีสามสิ่งใช่ไหมอย่างล่าสุดเลยเนี่ยอาวุธโบราณพลูตันนั้นนะครับก็เริ่มมีการเกริ่นๆไว้แล้วแหละครับว่าพลูตันนั้นอยู่ที่วาโนะและกลุ่มหมวกฟางนั้นก็มีโอกาสสูงมากๆที่จะได้มันพลูตันเนี่ยก็คือเป็นเรือรบทำลายล้างนะครับที่ประสิทธิภาพสูงมากๆเลยจึงทำให้นะครับหากลูฟี่ได้ครอบครองพลูตันทางด้านของหนวดดำนั้นก็คงจะต้องไม่น้อยหน้านะคงจะต้องได้ครองครอบครองอาวุธโบราณสักสิ่งสักอย่างหนึ่งนะครับถ้าหากไม่ใช่โพไซดอนอย่างเจ้าหญิงชิราโฮชิก็คงจะเป็นยูเรนัสนะครับมันจะทำให้หนวดดำนั้นก็จะสมน้ำสมเนื้อมากๆในการต่อสู้กับลูฟี่และหากหนวดดำนั้นได้ครอบครองยูเรนัสค่าหัวของเขานั้นก็ต้องพุ่งสูงขึ้นมานะครับเกินกว่าลูฟี่อยู่แล้วนะครับด้วยความอันตรายอะไรคนสงสัยว่าอ้าวแล้วไหนบอกว่าลูฟี่มีโอกาสได้อาวุธโบราณอย่างพลูตันล่ะแล้วทำไมค่าหัวลูฟี่นั้นไม่ทะยานไปกว่าหนวดดำล่ะอ่ะก็อย่างลืมแล้วกันนะครับว่าอ่าปัจจุบันเนี่ยหากณปัจจุบันเนี่ยลูฟี่ยังไม่ได้นะพลูตันนะครับแต่ว่าถ้าหนวดดำได้ไปก่อนแล้วอย่างอาวุธโบราณอย่างยูเรนัสค่าหัวของเขานั้นจะพุ่งทะยานมาสูงก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะว่าหนึ่งในสามอาวุธโบราณนี้ถ้าได้ครอบครองสิ่งไหนก็แล้วแต่นะครับล้วนแล้วแต่เป็นอันตรายนะครับเป็นสิ่งที่รัฐบาลโลกนั้นไม่อยากให้คนคนนั้นครอบครองสุดๆเลยและหากจะตั้งค่าหัวของหนวดดำมาสูงปี๊ดนั้นนะครับก็จะเป็นอะไรที่มันสมเหตุสมผลมากๆและเพื่อนๆคิดว่าไงกันบ้างครับคิดว่าหนวดดำนั้นสมควรหรือเปล่าที่ค่าหัวนั้นควรจะพุ่งไปมากกว่าลูฟี่หรือคิดว่าลูฟี่ก็สูงไปกว่าดีแล้วเท่ๆเลยพระเอกของเรายืนหนึ่งนะครับก็คอมเมนต์มาได้ไม่มีใครผิดใครถูกนะเพราะว่าบางคนก็ผมชอบไงลูฟี่ค่าหัวเยอะๆเยอะกว่าหนวดดำหรือบางคนคิดว่าอยากให้บอสเนี่ยค่าหัวเยอะๆเลยบอสอย่างหนวดดำเนี่ยมันจะได้ดูยิ่งใหญ่อลังการนะครับและดูแบบหมดหวังอะไรเงี้ยตามสไตล์การ์ตูนก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับและคิดว่าหนวดดำนั้นไปสร้างวีรกรรมอะไรมานะครับก็คอมเมนต์มาได้ด้วยเช่นกันอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าแต่ละคนนั้นมีความคิดเห็นยังไงนะครับกับประเด็นนี้และเหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้นะครับคงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับอย่าลืมนะกด Subscribe ด้วยนะครับไม่งั้นคุณจะพลาดความสนุกความมันเหล่านี้ทั้งหมดเลย